คนเราจะไป ห้างสรรพสินค้ากันเถอะหรือเปล่า
เราจะไปกันกับอองลีนะครับกูว่าอองลีพันตายแน่
เนี่ย สั้นไอ้สัตว์
ร้านมีขนาดแค่นี้เองเหรอ
อันนี้มันเป็น shop อะ อะไรวะเนี่ย ซื้อมาฝรั่งอะไรต่อคือ
ซื้ออะไรไม่ได้เลย
คือเราต้องทำอะไรเราต้องเป็นคนขายของเหรอ
เออสงสัยจะใช่มั้ง
แล้วต้องหนีอะไรอ่ะ
กูก็ไม่เคยเล่นถามเลยว่ากูเคยเล่นอะ
การคาดเดา
ไหนว่าของไม่เห็นมาส่ง
ไม่มีตังค์
นี่ไงเอาเจอแล้วนี่ไง อ๋อมันคือชิปซีด เออนี่ไง
อ๋อ
ปลูก มันคือปลูกเฮียอะไรไหมปลูกซองขนมเหรอไอสัตว์
อะไร
ปลูกซองขนมไม่เฮีย
เนี่ยกูปลูกเลเนี่ย
เอ้ยเฮีย แม่ทำไปได้
อ๋อ
แม้ทำไปได้
เราเอาซองขนมมาขาย
อะไรวะเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ
ลูกค้ามาลูกค้ามา
อ๋อโอเคต้องรอลูกค้านี่เหรอมึงเอ็มนี่ไปกูจะไปปลูก อย่างอื่นต่อแล้ว มันดูไงวะนี่กูปลูกไอ้ซองเลต่อแล้ว ปลูกซองเลวัซ่าน อะไรอ่ะ Open your computer and อ่านข่าว
เฮ้ย มี ข่าวว่ะ
มีครอบครัว หายไป
อืม
บลาบลาบลาแล้วก็ทางร้านในใจคุณอยู่ข้างในบ้านแล้วก็อย่าพบเจอกับคนแปลกหน้าแล้วก็อย่าออกข้างนอกตอนกลางคืน
อือหือ อืม
มึงอื้มเลยมึง อื้มเลยมึงคิดไงวะเออคิดงี้เหรอ
ดูยอดเงินตอนนี้ตรงไหนวะ
คือกูแปลกใจตรงที่ว่าทำไมต้องมาปลูกขนมวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้เหมือนกันที่จะปลูกขนมมีหรือไงเนี่ยสัส นี่คือไทคูนแบบสยองสยองแล้วกันวะ ไทคูนแบบ simulator ของร้อนหลอน
แต่กูว่ามันเกมมันปัญญาอ่อนไป <laughs> ปลูกขนมเนี่ย
เฮ้ยฮอมา
ไหนไหน
ไม่รู้นี่ไงนี่ไงออกมาข้างนอกเลย
ไหนวะ
นี่ไงเนี่ย
ไหนวะ
รับกูด้วยรับกูด้วย
อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น
ได้ยินแต่เสียง
มันหาฆาตกรอยู่ป่ะ
คนที่ฆ่า
เฮ้ยเดี๋ยวกูปลูกของให้
คือกูเอง มีตะเล ฉันเดินมา100 ไมล์เพื่อซื้อสิ่งนี้
เดินเข้าออกอยู่ซอยทุกวัน
ไอปอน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 หยิบเงินดิหยิบเงินไปบ้างดิ เดี๋ยวไม่มีเงิน เออ
ไม่มันใช้ด้วยกันได้
เหรอ
เออ
ใช่เหรอ
ได้ ทุกๆตอนเช้าแต่งตัวไปเรียน ไม่เก
แต่กัดเก อะไรวะเนี่ยคือเหี้ยเนี่ย
อะไรของ
นี่คืออะไรเนี่ย นี่คืออะไรเนี่ย
ไหนไหนไหน
เนี่ย
อะไร
คืออะไรเนี่ย
อืม
อะไรวะเนี่ย
ไม้เว้ยเอาไว้ปิดไอ้นี่ป่ะ
ต้องหาไม้เหรอ อะไรวะเนี่ย
ไม่คือเราต้องหาไม้เหรอหรือว่าเอาไม้ไปซ่อมประตู
กูไม่รู้
อ๋อนี่ไงเอามาซ่อมประตูเนี่ยวางไว้ข้างประตูเนี่ย
แล้วมึงเข้าร้านยังไงมึงเข้าหลังร้านเนี่ย
เฮียมืดแล้วว่ะ
ไอ้ เหี้ยเสียงเปลี่ยนแล้วไอ้เหี้ยเสียงเปลี่ยนแล้วไอ้สัตว์ อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยไฟดับแล้วตัวเหี้ยอะไรมาเนี่ย มึงตัวเหี้ยเนี่ย
เอ้ย
มึงตัวเหี้ยเนี่ย
แบทแมน มันเดินไปไหนอะ
ตัวเหี้ยเนี่ย คล้ายๆไฟในเฟดดี้แบบ ใช้ชีวิตตอนคืนเปล่า ประมาณนั้นเปล่า
แล้วหลังร้านปิดไม่ได้เหรอ
ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้ ก็มีเนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอกมีรั้วกั้นอยู่อ่ะปลอดภัยก็ได้ เชื่อกูดิ <laughs> ปลอดภัย เกมไม่น่ากลัวหรอกเชื่อกูดิเกมไม่น่า
ดูกล้อง
เอ้ยเหี้ยแม่เย็ด
เฮ้ยหน้าบ้านมีเบคอนอะ
เฮ้ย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 เหี้ยเฮ้ยเหี้ยแม่เหี้ย
เอ้ยเหี้ยแม่เย็ดเอ้ยเหี้ยแม่เย็ด
เฮ้ยมันมาหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าร้านนี้เหี้ย
แม่
ดำอ่ะเมื่อกี้ เห็นปะ
ตีแล้วตีแล้วตีแล้วตะ
มานี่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 
ตีตอกตอกตอกตะปูตอกตะปู หลังร้านจะมาป่ะ
มันเข้าหลังร้านได้นี่หว่าไอ้เหี้ย
เอาดิใช่เหรอ ไอ้เหี้ยแล้วจะมีเหี้ยแล้วสัตว์กูเติม Robux ยิงปืนแม่งเลยไอ้เหี้ย โหคุณพี่ชายคุณพี่มาซื้อของตอนนี้มึง
เฮ้ยชุดอยวเฮ้ยชุดอยวเว้ยไอ้อองลีดูชุดอยว
<laughs> ใครวะเนี่ย
เฮ้ย
กู
เฮ้ยชุดอยวจริง
มีเพื่อนใน Roblox ใส่ชุดเราไอ้อยวตอนนี้เลยเนี่ย
เออ ใช่ใช่มันเอาเพื่อนเรามาเดินไอ้เหี้ย
ใช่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 
เอาเหรอ
เออ
เออ
เด็กอยวเฉย
กูเห็นมีคนหน้าเหมือนกูจำได้อยู่ที่กูเคยมีเพื่อนอ่ะ
เฮ้ยมึงช่วยตีผีหน่อยเหี้ยกูคิดของอยู่คิดของอยู่
ตีผีได้เงินด้วย
ลูกค้าเข้าได้ไงเหี้ยร้านปิดอยู่
ปิดขนาดนี้มึงจะเข้าอีกเหรอไอ้เหี้ย
ว่าลูกค้าไม่น่าใช่คนนะ
ออก ออกไปลุยนอแตดออกไป ไอ้สัตว์ยังปีนหน้าต่างออกไปไอ้เหี้ย เหลือจะเชื่อ
อืม
อืม
หืม
เหลือจะเชื่อ
ทำไมพวกมึงเป็นอะไรกับพวกมึงเป็นอะไรกับคำว่าเหลือจะเชื่อ
เช้าแล้วเว้ยเช้าแล้ว เช้าแล้วเว้ย
เหี้ยที่ลูกค้ามาหลังร้านเฉย
เปิดประตูไว้บ้างเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว ลูกค้าแม่งมาทั้งคืนเลย
เดี๋ยวกูจะปลูก
เกมมัน
เบอร์เกอร์
ออกเกมมันเล่นไปเรื่อยๆมั้งเนี่ยกูว่า
เหรอ
เออ ข้างหน้ามีอะไรวะเฮ้ยข้างหน้ามีอะไรวะ
มีอะไร
เนี่ยข้างหน้ามีอะไรอ๋อกับดักกับดักมันคือกับดักโอ้โหกับดักต้อง 3,000 3,600 350
เฮ้ย มีปืนว่ะมีปืนมีปืน500เลยเหรอ
เออดิ
ขายของก่อนขายของก่อนต้องได้ขายของอันนี้ <coughs>
มีของให้ขายไปนึง
มันไม่มียอดเงินในตัวบอกหรอ
มี
ตรงไหน แท็บแท็บแท็บ
เออกดแท็บไอปอนไอปอนกดแท็บดิไอปอนกดแท็บดิ
หืม
มึงมี40
จุดสามจุดอะ
บาท
กดแท็บตรงไหนวะ
มือถือไม่มีครับพี่น้องครับ
มีแต่ว่าเป็นปุ่มจุดสามจุดข้างบนอะ
เออ
สามจุดข้างบนแล้วกดตรงไหน
มึงก็หาเอาดูไม่แน่ใจ
โอ้ยเหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ย
ทำไมต้องด่ากันวะเฮ้ย
เฮ้ย คุณธรรม
เราจะด่ากันทำไมอ่ะ
กูเจอ
ไอ้ปอน ไอ้เหี้ย
อะไร
กูขายของกูอยู่
เฮ้ยกูหิวเงินกูหิวเงินไอ้เหี้ย นี่ปลาแม่งเลยสัตว์ เฮ้ยมึงอย่าแย่งเงินกันดิ
กูมี400กูจะซื้อปืนได้แล้วไอ้เหี้ย ว้าว
มึงไปไหน
กู 500แล้วไอ้สัตว์กูซื้อปืนก่อน
มึงออกไปไหนมึงออกไปไหน
ซื้อไม่ได้
ไม่มีสัตว์ไม่มี เฮ้ยแบ่งเงินให้กูบ้างดิกูเป็นคนปลูกขนมด้วย
มึงออกไปก่อนเลยไอ้ปอนมึงมีตังค์แล้วอ่ะ
กูเป็นคนปลูกขนมด้วยมึง
ปลุกไปดิ เฮ้ยมันมาอีกแยะไอ้เหี้ย เฮ้ยมันตีแรงขึ้นไอ้สัตว์ตีโคตรแรงเลยไอ้เหี้ย ไม่ไหวแล้วกูหนีก่อน
พวกมึงมันป๊อตอย่างนี้ไว้เหี้ยร้านตัวเองยังปกป้องไม่ได้เลย
<laughs>
ไอ้อองลีอ่ะวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้
เดินเล่นเลยแบบ
เงินกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมีกูอยู่ตรงนั้นอ่ะเฮ้ย ฮะ มีกูสองคนเหรอ
โอ้ยเหี้ย
เหี้ยปอนไม่ยืนบังด้วยไอ้เหี้ย
ไอสัตว์มีตังค์ไม่ซื้อผลผลิตไว้เหี้ยมาปลูก
ไม่กูจะซื้อปืนพก
ปืนพกมัน500ซื้อได้แล้ว
เก็บไว้ก่อน
ดูแม่งทำไอ้เหี้ย
กูไม่มีตังค์จักบาทเลยไม่มีใครซื้อผลผลิตหรือไงเราฮะ ต้องกินต้องใช้
กูไม่เอาละ
ต้องกินต้องใช้นะไอ้บ้า
ไม่เอาละ
ไอ้เหี้ยนี่ก็หยิบไอ้สัตว์มีตังค์เยอะกว่ากูอีก
กูได้แล้วกูได้แล้ว
เก็บแล้ว
โอ้โหเหี้ย2ตัว
ลูกค้ามึงมาทำเหี้ยตอนคืนเนี่ยไอ้สัตว์ นี่หัวใจนะไม่ใช่เซเว่นที่จะเดินเล่นๆแล้วเดินจากไปแล้วมึงจะหยิบเงินกูไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยมาอีกแล้ว เอลมีเอลมี
ให้กูได้ขายของบ้างให้กูได้ขายของบ้างไอ้แม่ยัด ไอ้เหี้ย ฟาดแม่ให้ตายเหี้ยของก็ไม่ขาย
เอาองลีกูขายไม่เอาไม่เอาขอ
เออกูไม่ใช่ปอนกูไม่ทำ
ไอเอาปอไออองเลียเลย
อะไรก็ว่ากูไอ้เหี้ย
ขโมยตังค์ไอ้สัตว์
น้อยใจ
ไอ้ปอยเด็กเหี้ย ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตั้งชื่อคลิปว่าไอ้ปอยเด็กเหี้ย
กูซื้อกระสุนจนกู ซื้อกระสุนไม่ได้
เอาฝาลูกซองคงไม่เกินจริง
ไอ้ปอยเด็กเหี้ยออกไปกู
ขอ จะเป็น
เออ
ขายของของเขาเน็ตค้างเน็ตกูค้างเหรอเนี่ย
2,500 2,500เหี้ย
เด็กเหี้ย
มีงานก็ทำไปเหี้ยเดี๋ยวกูใช้เงินเอง
นี่แหละตัวอย่างของคนตกนรกไอ้เหี้ย
อย่าโลภอย่าโลภไม่อย่าโลภอย่าโลภ
คนตกนรกเนี่ยไอ้เหี้ยตัวอย่างคนตกนรก
อย่าโลภอย่าโลภ
เฮ้ยไม่เล่นไรสัตว์ไอ้เหี้ย
กูต้องได้ลูกซองอ่ะเช้าวันพรุ่งเนี้ย
5,000นะ
เออ
ตีมันเลยตีมันตีมันไอ้สัตว์ตีมันตีมัน ไอ้เหี้ยตีมัน
อุ้ย2,000แล้วเว้ย2,000แล้วเว้ย
รู้เลยไอ้ปอนไม่อยากได้เงินอย่างเดียวไอ้เหี้ย
ว้าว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  อ๋อมันเกิดได้มันเกิดได้ มึงสานฝันกูหน่อยดิวะไอ้เหี้ย เฮ้ยเอาไปไหน เอาไปไหน
เช้าแล้วเว้ย
กูไม่ยอม
เอามานี่ไอ้
กูไม่ยอม
กูจะไปซื้อปืน
มึงมีตั้ง 3,000แล้วไอ้เหี้ยมึงมีตั้ง3,000แล้วไอ้เหี้ย
เหี้ย กูจะไปซื้อปืนเร็ว
มึงเห็นไหมในชีวิตกูติดลบเนี่ยไอ้เหี้ยกูซื้อของมึง
เออ
กูซื้อของให้มึงมาใช้สุรุ่ยสุร่ายเนี่ย
อ่า
ลูกซอง5,000กระสุน500เหี้ย
ถ้ากูได้ปืนกูจะไม่เอาแล้วกูสายา
กูไม่เชื่อไอ้สัตว์
ให้กูได้ปืนก่อนเดี๋ยวกูไม่เอาแล้วเนี่ย
ไม่เชื่อได้ไหม
รวยแบบกี้คุกกี้มาแล้วลูกค้ามา
เหลี่ยมแล้วรวย
ไอ้เหี้ยทำนาบนหลังคนไอ้ปอนอะ
<laughs> หาเปรียบเทียบชิบหายเลยไอ้เหี้ย
นี่ล่ะนี่ล่ะของแพงมาแล้วขายขาย
มึงอะขาย
โอ้ย
เหี้ยไอ้ทำนาบนหลังคนไอ้ปอน
พวกมึงนี่แม่งห่วงความเจริญชิบหายเลย
ถ่วงเหี้ย
อุ้ยเหี้ยอันละ4,600ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกู5,000แล้วไปแล้ว ไอ้ปอน 10,000กว่าแล้วพอเหอะไอ้เหี้ยพอเหอะพอเหอะพอเหอะ
เหี้ย มี18,000ได้ไอ้เหี้ยเว้ย เหี้ยกูมีตังค์
กูได้ปืนมัน ครบแล้วพอแล้ว
12,000อ่ะเหี้ยคิดดูดิ
ไอ้กายมาคิดต่อมาคิดต่อแพงแพงคุกกี้แพงคุกกี้แพงมึงคิดต่อคิดต่อ
อะไรไอ้ปอนมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องไอ้เหี้ยมึงดูความโลภของคนนะ
คุกกี้มันแพง
มันจะไม่ตายดีเชื่อกูดิเหี้ย
มึงพูดอย่างงี้
นะครับตัวอย่างคนของคนละมุบโลภมาก
กูซื้อให้แบบเต็มพิกัดเลยอะกูซื้อ 20,000ให้เลย
พระเยซูไม่ขึ้นสวรรค์เอ้ยจะปากไอ้เหี้ยแม่งคิดปากกัน เฮ้ยเออ ไอ้กายแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันคนละชิ้นคนละชิ้น
คนละครึ่งคนละครึ่งกูอันเดียว
เออ
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ย
กูอันเดียว
ไอ้เหี้ยไอ้ใส่กูไม่ได้หยิบเลยไอ้ปอนไอ้เหี้ยแม่เหี้ย
เสียงกดเสียงกดเสียงกดไอ้เหี้ย
เอ้ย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 
โอ้โห 15,000ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ของใหญ่ไอ้สัตว์
โอ้โหเหี้ย67,000เลยเหรอ
โอ้ยกูพอใจแล้วแค่เนี้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยโอ้โหโอ้โหกูเป็นเศรษฐีกูเป็นสุลต่าน
ไอ้สัตว์ไอ้เออเนี่ยกูได้ลูกซองอะไรสัตว์ เยโดลูกซองแม่เยด
ไอ้เหี้ย
เงินจังหอมหวานจริงๆเงินจะ
ปลูกความโลภ ปลูกความโลภจัดไอ้เหี้ยเกมเนี้ย
กูไม่เคยไอ้เหี้ยไม่เคยคิดว่าพวกมึงจะโลภมาก ละโมบละมาบลาบมามาจะมากระโมกขนาดนี้
อันละ
อืม
ไหนเหี้ยอันละ20,000นะกูเป็นสุลต่านกูมีแสน
<laughs> ขายยาก็อย่างนี้นะ
ใครมันไอ้นี่กูวะ
เอาจริงอ่ะไม่มีใครกลัวผีนะตอนเนี้ยห่วงแต่เงินไอ้เหี้ย
ปิวเวสัตว์ยิงปิวเลยอ่ะ เอ้ยเอ้ยอะไรอะไรมึงอะไรมึงไอ้สัตว์ เฮียคิดตายกูหน่อยเฮียกูไอ้นี่ไม่ได้กูกดคิดเงินไม่ได้ ของครับดีกว่าแค่นี้พอ ซื้อของก่อน อะไรวะ
มึงคิดดู
อันนี้กูขอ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 
100,000
ถ้ามีคนหนึ่งในเนี้ยตายไปอ่ะเราจะรวยขึ้นขนาดไหนวะ
อันนี้กูขออันนี้
ปอนกูว่าเราควรพอกันแล้วว่ะ
เนี่ยกูโคตรภูมิใจอ่ะเงินที่กูมี
ควรพอตั้งนานแล้วไปเหี้ยแต่เวลาแล้ว พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอิสราธิเบศรที่บดินทร์จากที่บดินทร์ ยามินนาราธิวาสบรมราชบพิตร แปลว่าอะไรวะชื่อในหลวง
ไอ้ปอน ไอ้ปอน
อืม อืม
มึงดูกู อย่ามองถึงเลิศเลยยามเธอโปรยยิ้มให้มาแก้มเธอแดงหนักหนา ปิดคลิป